สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสองชาวสปป.ลาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ 3 เดือนสุดท้ายของปี 64 แล้วนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ส่งข่าวๆนะคะ มาให้รู้กันบ้างนะคะ อาจารย์ณรีก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนะ ชาวมิถุนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีแบบไทยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าคิดว่าคุณแบ่งราศีตามแบบของตะวันตกแล้ว มันมีความแม่นตรงนะคะ ก็สามารถที่จะเอาตามที่คุณแบ่งได้เลยค่ะนะ เอาที่คุณคิดว่าตรงที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันนี้มีไพ่ชุดใหม่มานะคะ เอามาใช้เป็นพลังงาน 3 ใบนะของชาวมิถุนนะคะ ใบแรกนะคะ ชาวมิถุนนะคะ Never alone นะ <laughs> คะ ชาวมิถุนคุณเป็นคนคู่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ คุณจะไม่โดดเดี่ยว คุณจะไม่โสดนานนะ คุณจะไม่เปี่ยวเหงานะคะ น่าจะเป็นเดือนที่เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ด้วย แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดลบันดาลให้มีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนโสด <laughs> นะคะ Never alone นะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอีกแล้วนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป หรือจริงๆแล้วคุณไม่เคยโดดเดี่ยวนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ The Eternal Light of Love โอ้ย ทำไมแบบว่า <laughs> ชาวมิถุนนะคะ ราศีของคุณนะคะ คนคู่นะคะ ความรักมาแรงมากๆนะคะ ความรักของคุณนะคะ มันดูมีแสงสว่าง มันดูเต็มไปด้วยความหวังนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังนึกถึงนะคะ ความรักของตัวเองที่อาจจะมีปัญหา ที่อาจจะ มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่แน่นอนอยู่นะ ตรงนี้นะคะ แสงสว่างความรักนะคะ กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมแล้ว ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย น่าจะมีความชัดเจน มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ได้ไพ่พลังของความรักมาด้วยนะ ตรงนี้นะคะ หรือใครที่รอความรักจากแดนไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้เจอหน้ากันแล้วหรือเปล่านะ Success นะคะ โอ้โห แล้วก็เป็นเดือนที่ชาวมิถุนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรพยายามทำมานะตรงนี้นะคะ ความสำเร็จของคุณตรงนี้เป็นความฝันที่เหมือนกับว่า คุณรอให้มันสำเร็จมานานแล้วนะ มันอาจจะดีเลย์ไปนะคะ ถูกอุปสรรคอะไรทำให้มัน ขัดขวางทำให้ล่าช้าไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ น่าจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ หรือบางคนเริ่มต้นสิ่งอะไรใหม่ๆคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ มาทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็ความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ กับไพ่ทาโร่นะ ตรงนี้นะคะ Star Tarot นะคะ ไพ่ชุดใหม่เหมือนกัน ทีนี้มาดูกันนะคะ พลังงานตรงนี้คุณได้7เหรียญนะคะ ตัวของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ตรงนี้นะคะ 7เหรียญนะคะ ช่องทางการเงินของคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีเงินไหลเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ 4ไม้เท้า โอ้โห ไพ่ของการเริ่มต้นที่มั่นคงนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นไพ่ความรักนะ ตรงนี้นะคะ 4ไม้เท้า การเริ่มต้นจับมือกันนะคะ ขอเป็นแฟนกัน หรือว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ได้ มีไพ่ของราชินีเหรียญ โอ้โห เหรียญมาอีกแล้วนะคะ ชาวมิถุน คราวนี้มาพร้อมกับเงินนะ เดือนตุลาคมนะ <laughs> ร่ำรวยเงินทองนะ ตรงนี้นะคะ 1ไม้เท้าค่ะ ขอดูซิว่าจะมีอะไรอีกนะ มีไพ่ของ5ถ้วยค่ะ แล้วก็4เหรียญนะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ 9ถ้วยค่ะ 5ไม้เท้านะคะ 4ถ้วยค่ะ แล้วก็ The Star ว้าว ชาวมิถุนนะคะ The Star นะคะ มีไพ่ของ8ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ2ดาบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อาจารย์ปรับลงมานิดนึงนะคะ น่าจะได้แล้วเนาะตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวชาวมิถุนเองนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ย ในสิ่งแวดล้อมที่มันแวดล้อมเข้ามานะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวชาวมิถุนเองในเดือนนี้ ยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องสะสางที่ต้องจัดการนะคะ ยังต้องเคลียร์กับพลังงานอะไรที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณอยู่นะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังงานของ5ไม้เท้านะคะ แล้วก็8ดาบ4ถ้วยนะคะ หรือว่า5ถ้วยตรงนี้นะคะ นั้นในเดือนนี้นะคะ คุณกำลังตั้งมั่นนะคะ คุณกำลัง ใช้สมาธินะคะ แล้วก็วางเป้าหมายของคุณ วางแผนของคุณนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรก่อน ทำอะไรหลังนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหานะคะ ถ้าถามว่าปัญหาตรงไหนเนี่ย ถ้ามันยังแก้ไม่ได้นะคะ เหมือนกับตัวคุณอาจจะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ ความเป็น8ดาบ ความเป็น4ถ้วยนะคะ อะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้ 5ไม้เท้าที่มันยังติดขัดนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่เราต้องพักไว้ก่อนนะคะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับงานนะคะ กับงานอย่างอื่นหรืออะไรอย่างอื่นที่คุณรู้สึกว่าคุณชัดเจน คุณสามารถที่จะทำได้ คุณเห็นหนทางของความสำเร็จอย่างชัดเจนนะคะ แล้วคุณไปต่อกับสิ่งนี้ คุณแน่วแน่ชัดเจนกับสิ่งนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณตั้งใจอะนะคะมันจะเป็นอย่างที่คุณตั้งใจ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวเงินทองลาภผลจากมันนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้รับเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่นะคะ บางคนทำงานใหม่ ธุรกิจใหม่อะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณเหมือนตั้งใจทำตัวสินค้าอาจจะเป็นตัวสินค้าที่คุณแบบ คิดว่ามันต้องปังอะนะคะ บางทีคุณอาจจะผิดหวังนะตรงนี้นะคะ แต่ตัวอื่นนะคะ ที่คุณเอามาขายคู่กันมันกลับปังกว่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีอะไรที่มันเหนือความคาดหมายนะคะ หรืออะไรที่คาดหวังไว้มากนะคะ อาจจะมีพลิกล็อกหรืออะไรตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดูดีๆนะคะ จับจุดดีๆนะคะ คุณยังมีจุดที่คุณจะไปต่อได้ ยังมีจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งใจนะคะ ความเป็นราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้าของคุณนะคะ ตั้งใจทำต่อไปนะคะ โอกาสความสำเร็จเนี่ยยังอยู่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่คิดจะทำงานนะคะ งานออนไลน์นะคะ คุณได้เป็น The Star นะคะ ตำแหน่งของงานของคุณนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรบางอย่างที่เป็นในงานออนไลน์ของคุณนะคะ แล้วมีการ ทำให้มันถูกใจอะนะ ตรงนี้นะคะ ทำให้ถูกใจลูกค้า อุ้ย ถูกใจท่านผู้ชมนะ แล้วคุณสามารถที่จะ น้องเฟลลี่ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ขอเอาน้องแมวลงก่อนนะคะ ค่ะ จัดการน้องเฟลลี่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้น้องตัวใหญ่มากๆเลย <laughs> ให้ขึ้นมาไม่ได้นะคะ ที่เต็มตัวเต็มโต๊ะแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ชาว ลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวมิถุนเอง ตัวคุณนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย คุณมีความโดดเด่นนะคะ เป็น The Star นะคะ ความสามารถศักยภาพของคุณเนี่ย เป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าการได้รับโอกาสของคุณตรงเนี้ยนะคะ มันอาจจะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ มันอาจจะยังได้ไม่เท่าที่คุณคาดหวังไว้เท่าไหร่นะคะ มีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอนะคะ กับความสามารถกับความทุ่มเทที่คุณได้ทำลงไปตรงนี้นะคะ ความเป็น The Star นะคะ กับสี่ถ้วยตรงนี้นะ เพราะนั้น คุณอาจจะมีความขัดแย้งใจอยู่บ้างนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะมีการคิดโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานประจำนะคะ งานราชการหรืองานอะไรที่คุณอาจจะทำอยู่นะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีความคิดตรงนี้อยู่ในใจนะคะ กำลังรอหาทางเลือกนะคะ 9ถ้วย หาทางเลือก หาที่นะคะ ที่จะไปเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ไปเติบโต ไปเป็นใหญ่เป็นโตในที่ใหม่ของคุณได้มากกว่าที่เดิมนะคะ บางคนนะ แต่สำหรับบางคนที่สามารถอยู่ได้อยู่เป็นนะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะค่อยๆฉายแสงของคุณนะคะ ความสำเร็จที่คุณมีอยู่เนี่ย เก็บสะสมความสำเร็จตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้เท่าที่คุณคาดหวังนะ ตำแหน่งที่ได้อาจจะยังไม่ใหญ่โตมากพอเท่าที่คุณคาดหวังนะคะ แต่คุณกำลังรอนะคะ ให้ความโดดเด่นของคุณเนี่ยเป็นที่ประจักษ์กับสายตาของหัวหน้าของผู้ร่วมงานนะคะ เพื่อที่จะเติบโตให้มากยิ่งไปกว่าเดิมในวันข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บางคนอาจจะต้องอดทนรอคอยนะคะ แต่ใครที่ไม่อยากรอนะ อาจจะมีเกณฑ์การมองหาที่ใหม่ๆนะ มันมีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าอยู่ด้วยนะคะ แต่ณเวลาเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า ปุตตะนะคะ 5ถ้วยอะนะคะ อาจจะยังเจอที่ใหม่ที่มัน ยังไม่เจอที่ใหม่ที่มันดีงามที่แบบว่าที่คุณจะโอเคกว่าที่เดิมอะนะคะ ก็เลยอาจจะยังทำงานในที่เดิมไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ คุณก็ยังได้นะ แต่อาจจะได้ไม่เท่าที่คุณคาดหวังนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อดทนอีกนิดนึงนะคะ ชาวมิถุนนะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะก็คือการยอมรับนะคะในความสามารถของคุณนะคะถึงแม้ว่าบางคนหัวหน้านะคะหรือผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าที่ควรนะคะแต่ความสามารถเด่นดังของคุณตรงนี้นะคะคุณกำลังเป็นที่น่าจับตามองนะคะของบริษัทขององค์กรอื่นคนที่เขาจะเห็นค่าของคุณนะคะอาจารย์รู้สึกว่าอีกไม่นานบางทีเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเองก็ได้นะคะแล้วคุณจะมีโอกาสได้โยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะที่ที่คุณอาจจะแบบเอ้ยนึกไม่ถึงเลยก็ได้ว่าตรงเนี้ยเราเคยฝันเราเคยคิดไว้ว่าเราอยากทำที่นี่นะคะแล้วคุณจะมีโอกาสได้ไปนะตรงนี้นะคะ นั้นถ้าเกิดคุณไปติดต่อเองเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ได้อย่างที่ถูกใจนะคะแต่มันฟุกๆอะนะในเดือนนี้นะคะบางทีอะไรที่คาดหวังไว้กลับไม่ได้แต่อะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้กลับได้นะชาวมิถุนนะบางทีโชคชะตาก็เล่นตลกกับชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าใครที่ทำธุรกิจอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะธุรกิจของคุณนะคะคุณพยายามปรับปรุงแก้ไขนะคะจนมีความถูกอกถูกใจมีความโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นมานะในเรื่องของการงานนะคะอะไรที่ไม่ใช่นะคะคุณปรับเปลี่ยนคุณเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณผลักดันนะคะสินค้าบริการของคุณเนี่ยให้มันกลับมาแจ้งเกิดได้นะบางคนมีการปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นหรืออะไรบางอย่างนะคะดูแบบว่ามันมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะเหมือนกับเดือนนี้ชาวมิถุนเองที่ทำธุรกิจนะคะบางทีคุณไม่ได้เอากำไรเยอะนะคะเหมือนคุณรู้สึกว่า กำลังซื้อของลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังมากพอเขาอาจจะตัดสินใจยากนะคะคุณก็เลยอาจจะขายสินค้าหรือบริการหรือทำธุรกิจนะคะที่ในเชิงที่เอากำไรน้อยเพื่อให้ได้จำนวนการขายจำนวนการเข้าถึงที่เยอะมากขึ้นนะคะนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะเหมือนแบบอารมณ์แบบเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเหมือนกับ กลายเป็นว่าขายน้อยนะคะกำไรน้อยแต่กลับขายได้ปริมาณมากนะตรงนี้นะคะเนี่ยกลายเป็นว่าคุณได้เริ่มต้นนะคะในอีกรูปแบบหนึ่งหรือเป็นการขายออนไลน์นะหนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะคะทำให้การเงินที่เข้ามาในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมเนี่ย ราชินีเหรียญนะคะหรือราชาเหรียญคุณมีความ มีรายได้ที่เข้ามาเยอะแล้วก็ปังๆกว่าเดิมนะ <laughs> ทางนี้นะคะ เพราะนั้นอาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะคะใครที่กำลังแบบว่า ปรับปรุงแก้ไขนะคะธุรกิจอะไรของคุณอยู่นะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเงินจะมานะตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่จะเริ่มต้นเลยนะคะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเลยมีโอกาสไหมนะคะคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆในเดือนตุลาคมนะคะมีโอกาสนะคะแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างนะคะหรือระวังเรื่องของหุ้นส่วนการ ไม่เข้าใจกันหรือการเห็นต่างหรืออะไรตรงนี้นะคะ อาจจะนำมาซึ่งความผิดหวังหรือการมีปัญหากันนะคะ เพราะนั้นค่อยๆคุยกันด้วยดีนะตรงนี้นะคะ หาทางเลือกหาทางออกนะคะ หรือบางทีเป็นการเอา เขาเรียกว่าอะไรอะเอาคำตอบในใจของเขากับคำตอบของใจ ในใจของเราเนี่ยมารวมกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งคำตอบหนึ่งที่ตัวคุณทั้งสองคนเนี่ยนะ ตัวคุณกับหุ้นส่วนทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับทุกๆคน มีความต้องการของทุกๆคนนะคะ ร่วมกันอยู่ในนั้น <laughs> นะคะ เพราะนั้นเป็นเดือนที่ตัวชาวเดือนที่ตัวชาวมิถุนเองเนี่ยนะคะ จะพยายามแก้ไขปัญหานะคะ ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ความคิดนอกกรอบหนึ่งไม้เท้า การริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะนั้นอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ ถ้ามันจบไปไม่ได้เราก็พักมันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอโอกาสดีๆแล้วค่อยกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อนะคะ ส่วน ในเรื่องของการเงินนะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ การเงินของคุณเนี่ย มีทั้งรายได้นะคะ จากงานประจำนะคะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจทำอะไรงานเสริมเนี่ยนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะสร้างรายได้เข้ามาแบบมันปังๆมากขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะใครที่อาจจะปรับปรุงธุรกิจหรืออะไรตรงนี้นะคะ มีโอกาสกลับมาดังกลับมาปังนะ <laughs> เพราะนั้นเงินเนี่ยมันเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะนะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนนะ ตรงนี้นะคะ การเรียนของน้องๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ การเรียนของน้องๆนะคะ เหมือนกลับมาเริ่มต้นกลับมาตั้งใจเรียนกันใหม่นะคะ หลังจากที่อาจจะเอาเวลานะคะ 9ถ้วยไปทำกับสิ่งที่มันเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ กลับมาตั้งใจเรียนกลับมาทำงานส่งอาจารย์นะ ตรงนี้นะคะ อะไรที่ มันไม่ดีมันไม่พอใจนะคะ น้องๆเองกำลังเริ่มต้นแก้ไขปรับปรุงตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับ มันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นไปด้วยดีนะคะ แก้ปัญหาหลายๆอย่างที่ตัวน้องเองอะนะคะ อาจจะยังรู้สึกไม่เข้าใจ รู้สึกสับสนอะนะคะ มันมีไพ่ของสองดาบขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะนั้นหลังจากที่น้องๆเนี่ยจับทางถูกแล้ว เข้าใจแล้วนะคะ เราจะเรียนแบบไหน เราจะทำยังไง ทำงานอะไรส่งอาจารย์เนี่ย เหมือนกับสิ่งที่เราทำออกไปอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนได้รับการยอมรับนะคะ The Star นะคะ ยอมรับในความสามารถ ยอมรับในความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในไอเดียของน้องๆเองนะ เพราะนั้นมันเป็นเดือนที่เหมือนตัวน้องๆเองเนี่ย หลังจากที่ มีการ พยายามแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้ว มันจะกลับมาสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนต่อนะคะ การขอทุนเนี่ยมันขึ้นมาเป็น5ไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีอุปสรรคนะคะ การเดินทางไกลไปต่างประเทศ5ไม้เท้าติดขัด มีปัญหาอุปสรรคอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องชะลอไปก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ในเรื่องงานเรื่องการเรียนตรงนี้นะคะ ให้ขึ้นมานะคะ มี ราชินีเหรียญนะคะ ตำแหน่งของศาสตร์ชะการติดต่อสื่อสารในเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าที่รองรับนะคะ คุณอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ที่เข้ามาเป็นลูกค้ารายใหญ่นะคะ ได้ติดต่อได้เขาเรียกว่าอะไรอะดีลนะคะ ได้ตกลงทำธุรกิจร่วมกันนะคะ มีหุ้นส่วนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ หรือคุณมีลูกค้ารายใหญ่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้ได้เงินก้อนได้เงินเยอะขึ้นนะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มาเรื่องของความรักดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ดูให้คร่าวๆนะคะ ความรักของชาวมิถุนนะคะ ชาวมิถุน คนโสดก่อนนะคะ คนโสดตำแหน่งปุตตะของคุณเนี่ย เป็น5ถ้วยนะ ตรงนี้นะคะ 5ถ้วยมาพร้อมกับ1ไม้เท้าค่ะ เหมือนกับหลังจากที่คุณเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีคนที่น่ารักนะคะ คนที่แสนดีนะคะ ราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้านะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เข้ามาเริ่มต้นนะคะ คบหาดูใจกับคุณนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ มาเป็นตัวเลือกก็ได้นะคะ หรือว่าชาวมิถุนเองในช่วงนี้กำลัง เดอะสตาร์นะคะ กำลังเป็นเดอะสตาร์ดูโดดเด่น ดูมีความสามารถนะคะ เปล่งประกายออร่าดีมากๆนะคะ อาจจะมีถึง2คนนะคะ หรือบางคนอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันที่เข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับชาวมิถุนด้วยนะคะ มาเป็นตัวเลือกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาสนใจ มาขายขนมจีบคุณนะคะ ถึง2คนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ ถามว่าตรงนี้นะคะ คุณจะเลือกใคร เหมือนจริงๆตัวคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ 4ถ้วย คุณอาจจะชอบอะไรในตัวของราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็มีบางอย่างที่ไม่ชอบในตัวเขานะคะ ส่วนคนที่เป็นราชาราชินีไม้เท้า คุณก็มีอะไรบางอย่างที่ชอบในตัวของเขามากๆนะคะ แต่ก็อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ชอบในตัวของเขาเช่นกันนะ มัน <laughs> ไม่สามารถจับสองคนนี้มาเขย่ารวมกันได้นะคะ ถึงจะได้คนที่เพอร์เฟกต์สำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณเหมือนกับ จะศึกษาดูใจไปก่อนนะคะ 2ดาบนะคะ บทสรุปของคุณ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ คนโสดนะ อาจจะให้เป็นเพื่อน เพื่อนคนพิเศษนะคะ เพื่อนรู้ใจกันไปก่อน ยังไม่ได้ให้สถานะแฟนก็ได้นะคะ เป็นเดอะสตาร์แล้วบอกว่าสวยหล่อ <laughs> สวยหล่อเลือกได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวมิถุนนะ โอเคนะ ความรักคนโสดนะคะ คุณไม่เงียบเหงาแล้วนะคะ แถมคุณยังมีตัวเลือกด้วย ส่วนความรักของคนที่มีคู่นะคะ อาจารย์ดูให้คร่าวๆก่อนนะ คนที่มีคู่เป็น1ไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้า9ถ้วย แล้วก็5ไม้เท้านะคะ คนที่มีคู่นะคะ ถึงคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่บ้างนะคะ แต่ในความขัดแย้งตรงนั้นหรือในความหึงหวงนะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นเดอะสตาร์ตรงนี้นะคะ คนรักอาจจะหึงหวงคุณหรือคุณอาจจะหึงหวงคนรักนะคะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ สี่เหรียญยังมีกันและกันอยู่ในใจนะคะ ก็เลยกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ยังไม่ปล่อยมือกันไปไหนนะคะ หรืออาจจะจูงมือกันนะคะ ทำอะไรดีๆ ทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็ได้นะ ในช่วงนี้นะคะ หาเงินเข้ามานะคะ ใน ความรักของคุณนะคะ ในการเป็นคู่รักของคุณมากขึ้นก็ได้ ค่ะ สำหรับพลังงานของความรักของคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะ จะรู้สึกว่า ความรักของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นการ ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ค่อยๆพยายามปรับ พยายามแก้ปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะผ่านเรื่องราวอะไรที่ทำให้ผิดหวังนะคะ ที่ทำให้อาจจะเสียใจนะคะ หรือมีเหตุที่ทำให้กระทบกระเทือนกับ จิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งมีความขัดแย้งอะไรกันบ้างนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกับตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็ยังมีความรักนะ ตรงนี้นะคะ มีความผูกพันซึ่งกันและกันความเป็น7เหรียญตรงเนี้ยนะคะ 4เหรียญ ยังมีกันและกันอยู่ในใจอะนะคะ ก็เลยกลับมาเริ่มต้น กลับมาพัฒนาความรักกันใหม่นะคะ กลับไปต่อด้วยกันนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย เดอะสตาร์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการแก้ปัญหา มีการปรับจูนเข้าหากันแล้ว มันทำให้อะไรหลายๆอย่างที่อาจจะเคยอึมครึมบรรยากาศของความรักอะไรที่เคยอึมครึมตรงเนี้ยนะคะ มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันไปด้วยกันได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ตรงนี้นะคะ ขอดูให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนิดนึงนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ มันมีความเศร้านะคะ 5ถ้วย มันมีความผิดหวังนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะลืมเขาได้นะคะ 4เหรียญเขายังอยู่ในใจของคุณเสมอนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวเขาเองนะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีตัวเลือกเยอะนะคะ เราก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับเราเท่าไหร่นะคะ แอบคบแอบคุยกับเรานะคะ หรือว่า เราเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขาอะนะคะ แต่ว่าเราอะนะคะ เหมือนเราจริงจังกับเขามากเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเหมือนชาวมิถุนเองที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อาจจะแบบ มามาไปไปนะคะ ความเป็นสี่ถ้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เหมือนกับ ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากกันได้นะ ตรงนี้นะคะ มีปัญหาบางอย่างที่มันอาจจะไม่เข้าใจกันทะเลาะกันลงตัวนะ หรือว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ เหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะรู้ดีว่ามันมีความผูกพันมั่นคงต่อกันมากๆนะคะ แต่ทางเลือกน่ะตรงนี้นะคะ 8ดาบมันยังดู แบบไม่รู้จะออก จะไปทางไหนจะทำยังไงดีนะคะ 8ดาบยังมืด8ด้านอยู่นะคะ แล้วสุดท้ายตัวคุณเองก็เหมือนกับลังเลนะคะ 2จิต2ใจนะคะ ว่าตกลงแล้วเราจะไปต่อนะคะ หรือเราจะพอแค่นี้แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเรานะคะ เพราะนั้นเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าชาวมิถุนเองเนี่ยอาจจะกลับมาถามใจตัวเองดูนะคะ ว่าเราจะเอายังไงต่อไปดีกับชีวิตของเรานะคะ เราจะเลือกทางไหนนะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงนะคะ ใน เรื่องราวความรักนะคะของ3สถานะนะคะ โสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ มาดูนะคะในไพ่ Oracle ให้นะคะ The Oracle Gift นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันทำให้เหมือนคุณคิดไม่ตกแก้ไม่ได้นะคะ 8 ดาบที่ขึ้นมานะ คุณอาจจะได้ เจอกับใครบางคนนะ เจอแบบฟุกๆ เจอแบบปาฏิหาริย์แล้วเขาให้คำแนะนำดีๆ หรือว่าไปอ่านหนังสือไปได้พบเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันสร้างไอเดียใหม่ๆนะคะ เหมือนกับคุณได้เก็ตไอเดียแล้วนำมาแบบว่าเป็นแสงสว่างในการแก้ปัญหาต่างๆตรงนี้นะคะ ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีอะไรอีกนะคะ Imperfect Harmony นะคะ เหมือนกับช่วงชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการก้าวข้ามผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะ Time Machine นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ชาวมิถุนเองนะคะ อาจจะเจอกับคนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ อะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความสุขใจมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เดินทางกลับไปบ้านนะคะ กลับไปเยี่ยมครอบครัว เจอญาติพี่น้อง เจอเพื่อนเก่า นะคะ เหมือนกับได้ย้อนเวลาไปในอดีตแล้วคุณรู้สึกว่า มันมีความรักที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นมาอย่างไรนะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณตั้งสติให้ดีนะคะ คุณหาทางออกให้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อะไรที่มันยังแบบ ยังไม่ชัดเจนนะอาจารย์ว่าคุณอาจจะพักไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วไปกับสิ่งที่คุณสามารถที่จะ ส่งพลังไปได้นะคะ มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จไปได้นะไปทีละอย่างนะตรงนี้นะคะแล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนะคะจนประสบความสำเร็จไปได้อย่างแน่นอนนะอาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจกับอาจารย์นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ